สวัสดีบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่ติดตามข่าวสารการประชุมครม.ในวันนี้ ก็มีหลายเรื่องหลายวาระเพื่อทราบเพื่อพิจารณาอยู่หลายเรื่องนะครับล้วนส่วนใหญ่ก็เป็น สิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องดูแลประชาชนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของการวัคซีนในเรื่องของงบประมาณ นะครับและในเรื่องแผนงาน ต่อไปในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของกฎหมายกระบวนวิธรรมต่างๆทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนะครับในทุกมิติไปด้วยกันนะครับแล้วใช้กระบวนการขั้นตอนที่มันต้องแก้ไขกฎหมายอยู่หลายฉบับเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องที่สื่อถามมาในวันนี้ PPTV นะครับในเรื่องของประเทศเมียนมานั้นก็ขอให้ ทุกฝ่ายนั้นช่วยกันเสนอข่าวอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ ไม่อยากให้เกิดเป็น อะไร เสียในเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ประชาชนของเราที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านร่วมกันนะครับอันนี้ก็ขอให้ ฟังในเรื่องในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของอาเซียนด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดการขยายความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนะครับ ตามหลักการของอาเซียน ในเรื่องการลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายผมเคยชี้แจงไปแล้วที่มีปัญหาอยู่บ้างในขณะนี้ ก็ได้ให้แต่งตั้งคณะกรรมการนะโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในการเจรจาพูดคุยกันต่อไปนะครับในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือนักลงทุนของเราด้วย เรื่องต่อไปการช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ จากโควิด -19 อันนี้ก็ได้ให้ในส่วนของกระทรวงแรงงานกระทรวงการคลัง สภาพัฒน์สำนักงบประมาณได้พิจารณาตรงนี้อยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีมาตรการต่างๆทยอยออกมาเรื่อย ตามลำดับนะครับก็เก็บตกในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับเราก็จะเป็นทยอยดำเนินการไปเป็นระยะระยะนะครับ ในเรื่องของ การเรียกเก็บค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ไม่สอดคล้องกันที่เปิดให้มีการเรียนออนไลน์ แต่เก็บค่าเทอมค่าใช้จ่ายเต็มอันนี้ทางสธ.นะครับโดยสช.ได้ตรวจสอบโรงเรียนเอกชนดังกล่าวแล้วอะไรที่เกินความจำเป็น ก็หากตรวจสอบพบก็จะแจ้งให้ลดคืนเงินผู้ปกครองต่อไปนะครับ ทางโรงเรียนก็ทราบด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าเวลาเรียนออนไลน์นั้นอะไรที่ไม่ต้องใช้ก็ไม่ควรเก็บนะครับ ค่าอาหารค่ารถค่าทัศนศึกษาค่าเรียนคอมอินเทอร์เน็ตก็ขอความมือไปด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องข่าวในเรื่องของหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน มีกระแสข่าวออกมาจากโหนคมช.และสวบางคนก็ไปถามท่านเองแล้วกันนะผมยังมีความคิดในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการเก็บเงินคืนจาก องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับวันนี้ก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ให้ระงับ ในการเรียกเงินคืนนี้เพื่อหามาตรการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับอย่าตื่นตระหนกกัน ก็เห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้ เรื่องอีกเรื่องวันนี้ก็ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับก็กราบเรียนขอให้ช่วยสนับสนุน ในกิจกรรมของมูลนิธิ ทหารผ่านศึกด้วยนะครับเพราะต้องจำเป็นต้องดูแลทหารนะครับที่รับผลกระทบนะครับจากการทำงานในช่วงที่ผ่านมาครอบครัวอะไรต่างๆนะก็ทำงานกับ รัฐบาลก็มีช่องทางของรัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมมีองค์การทหารผ่านศึกนะครับในส่วนของภายนอกก็เป็นเรื่องของมูลนิธิ ปีนี้การขายดอกป๊อปปี้ก็ลำบากเพราะว่าโควิดใช่ไหมก็ฝากช่วยกันบริจาคช่วยกันดูแลด้วยแล้วกัน นะเราก็คงไม่ลืมคำว่าประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วนะครับ วันนี้เป็นทั้งรั้วนอกรั้วในแล้วก็หลายๆมิติด้วยกันทั้งการพัฒนาการดูแลประชาชนภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรเยอะแยะหมดนะครับ อันนี้ก็ขอให้นึกถึงคุณความดีเขาบ้าง ในส่วนกรมนนั้นผมก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นกลไกของรัฐบาลนะครับเป็นกลไก ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผอ.รมน.นะครับเช่นใน เดียวกับในทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเผอิญวันนี้ผมเป็นทหารนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาลนะครับไม่ใช่เป็นของทหารหรือของผม เผอิญตอนนี้ผมดำรงตำแหน่งผอ.รมน.ก็เหมือนกับรัฐบาลที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ในกรอบของกรมน.ให้กับรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ ผมมีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนช่วยกันอดทนช่วยกันเข้มแข็งช่วยกันเสียสละช่วยกันรับผิดชอบในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดนะจำกัดการแพร่ระบาดจำกัดในเรื่องของการตรวจสอบคัดกรองในพื้นที่ที่มีความ เข้มงวดสูงสุดนะครับ เราจำเป็นต้องผ่อนคลายหลายๆมาตรการออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกคนที่อยู่ใน ห่วงโซ่ต่างๆนั้นระมัดระวังตัวเองมันก็จะไม่เกิดอะไรเป็นอะไรมากขึ้นนะครับแล้ววันหน้าทุกอย่างก็จะกลับไปสู่ปกติโดยเร็วนะครับเรื่องวัคซีนก็ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่ากังวลตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะได้มาเท่าไหร่อย่างไรแล้วจะมีแผนการฉีดอะไรอย่างไรนะครับ ถ้าคำนวณจากกำลังการผลิตทั่วโลกในขณะนี้ในทุก วัคซีนที่ยัง มี2ประเภทคือได้รับการรับรองกับไม่ได้รับการรับรองยังไง ก็ปีหนึ่งนี้ก็ฉีดทุกให้คนในโลกใน 60% ไม่พออยู่แล้ว มันต้องมีการทยอยดำเนินการต่อไปจัดลำดับความเร่งด่วนการเตรียมการเหล่านี้รัฐบาลก็เตรียมความพร้อมนี้ไว้แล้วนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ